หมดแล้วนะ เดี๋ยวเสียใจทีหลังนะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนเซนต์จอห์นท่าบ่มจังหวัดเลยอีกแล้วกับงาน
เกมนี้ พี่ฝากนะคะ
การแข่งขันวิชาการ 2566
เกมนี้นะคะ เกมนี้
ใช่ซึ่งมีกิจกรรมอยู่ข้างหลังเราด้วย
พี่ๆเขา
ใช่
ก็คือวันนี้เป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันของโรงเรียนก็คือเป็นงานวิชาการแล้วก็มี
อุตส่าห์ทำท่าทำทางมานะคะ
ใช่
กิจกรรมต่างๆมีแสดงอะไรบ้างน้องแพรมีอะไรกิจกรรมภายในงานมีอะไรบ้าง
ใช่ ก็คือมีการแสดงมีทั้งแบบรำร้องเพลง
เกมอะไรนะเกมโพ โพนิก
อืม
แล้วก็มี
เล่นยังไงนะคะ
กิจกรรมนันทนาการสันทนาการ
อ่า
ให้แบบเด็กๆที่เข้าร่วมวันนี้
เล่นยังไงนะคะ เดี๋ยว
ซึ่งไฮไลท์วันนี้ก็น่าจะเป็นการแข่งขันทางวิชาการโดยมีอาจารย์ท่านอาจารย์ชัยณรงค์มนเทียรวิชัยเป็น
เท่าที่ครูทราบมานะคะพี่เขาจะเอาโนบิเนี่ยไปติดตามตัว
พิธีกรด้วยเนาะ
ให้น้องๆทุกคนแล้วก็
ก็คือจะมีแข่ง 2ระดับชั้นก็คือม .6 กับ
สะบัดยังไงก็ได้ให้หัวหมี
ม .3
ที่ม .3 ใช่
หลุดให้ได้มากที่สุดนะคะจนเพลงจบ
ก็เดี๋ยวไปเห็นน่าจะได้วันนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศการแข่งขันว่าจะ
ถ้า น้องๆสะบัดเหลือเยอะ
สนุกสนานยังไงบ้างเนาะแล้วก็ ช่วงบ่าย
ก็ จะได้เลือกระหว่างจิ้งจกกับพัดลมแล้วทีนี้เพราะว่าหมีแพนด้าไปแล้วไม่เหลือแล้ว
ก็จะเป็นการ พาน้องๆ โรงเรียนอื่น ชมโรงเรียนแล้วก็จะมีสิ่งที่เรา support ก็คือเรื่องของ
อ่ะเชิญติดเลยค่ะติดเลย
robot
โรบอท
ติด
ใช่ก็จะมีจัดกลุ่มเพื่อให้น้องๆได้ลองเล่นเป็น robot ง่ายๆการทำงานของเซนเซอร์
พี่เซนจอนต้องติดเยอะกว่า
อะไร
ใช่
เพื่อนหน่อยนะ
อย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างแต่ตอนเช้าเดี๋ยวไปดู
พี่เซนจอนต้องติดเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะคะ ไปติดน้องด้วย
การแข่งขันทางวิชาการกับการแสดงของน้องเรียนเนาะ
นะ
ใช่ ไปดูกันเลยดีกว่า
ไปดูเลยไหม
หุ่นยนต์มันไม่ใช่เป็นลักษณะของคนที่เดินเป็นเหมือนคนอะไรนะครับไม่ใช่อย่างนั้นเท่านั้นแต่ว่าบางทีชิ้นเล็กๆนิดๆหน่อยๆก็มันก็คือหุ่นยนต์ ที่ทำงานแทนคนและเก่งกว่าคน เพราะฉะนั้นพวกนี้จึงอยู่ในวงการเรื่องพวกนี้
เชียงคาน เมืองคนงาม ข้าวหลามยาว มะพร้าวแก้ว เพลิดเพลวเกาะแก่ง แหล่งวัฒนธรรม น้อมนำสู่ศิลปาชีพ
ให้กด ก็คือปุ่มที่วาง
อยู่ตรงนี้ค่ะ
คำถามต่อไปคณิตศาสตร์หอรอมอย่อมาจากคำว่าอะไร หมายเลขหนึ่ง
หานุมา
อะไรครับ
หานุมา
อ่านเทอร์โมมิเตอร์เก่งมากครับ ภาษาอังกฤษ
นี่คืออะไรครับฐานนี้ ทอร์นาโด ชื่อเท่จัง แสดงให้ดูได้ไหมครับ เฮ้ยไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด
หนีกล้องกันหมด
เอาโชว์ให้พี่ดูหน่อย อันนี้มันไต้ฝุ่น อ๋อ ลื่นจัง
กลุ่ม robot นะคะมีเวลาเล่นอีก 10 นาทีเท่านั้นนะคะ
มันคือหลักการอะไรครับเนี่ย
ก็จะให้กลุ่มที่อยู่ด้านบนลงมานะคะ
ดูโพย
แต่ถ้าโรงเรียนไหนประสงค์ยังไม่อยากกลับบ้านช่วงภาคบ่ายนะคะ
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อ่ะอ่านได้
คุณครูที่อยู่ก็อยู่ต่อได้
หลักการก็คื อภายในขวดที่เปล่าอ่ะขวดน้ำเปล่าอ่ะจะมี อะไรวะเนี่ย
จะมีอะไรอากาศ ได้เรื่องวะเนี่ยอ่ะให้เขาอ่านกันเองอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ ก็คือจากการทดลองนะคะภายในขวดที่ว่างเปล่าจะมีอากาศอยู่ดังนั้นแม้น้ำหนักของน้ำจะพยายามดึงให้น้ำไหลลงด้านล่างแต่อากาศที่อยู่ในขวดด้านล่างก็ออกแรงผลักไม่ให้น้ำไหลลงมาซึ่งการเกิดสมดุลในลักษณะนี้จะยังคงอยู่จนกว่าจะมีแรงจากภายนอกเช่นแรงบีบหรือว่าการหมุนขวด
อ่านเลยครับอ่าน
นี่เป็นไง อันนี้ก็จะเป็นอีกฐานหนึ่งนะคะ Science Show ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
เอาไม้ยื่นไปเลย เอาไม้ยื่นใส่เลยแล้วถามปึ๊บ
อันนี้คือการทดลองอะไรคะ
ยาสีฟันช้างค่ะ
แต่เคยได้ยินอยู่
หลักการเป็นไงบ้าง
แต่ที่เคยเห็นมันพุ่งยาวแบบเยอะแยะเลยนะอ่านเหมือนอันนู้นเลย
เนี่ยหลักการ เดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดู
โอ้อย่าเลย
เออที่เราดูไม่กดดัน
ไม่กดดันเลยสักนิดเดียว อยู่ไป ไม่สิพี่เลืออธิบายว่าในยาสีฟันช้างเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เมื่อกี้คือถุงยีสต์แล้วเราใช้น้ำแล้วก็มีบีกเกอร์ น้ำยาล้างจานกระบอกตวงค่ะช้อนตักสาร แล้วก็ สีผสมอาหาร สีผสมอาหารแล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ซึ่งสารตัวนี้อันตรายมาก เพราะฉะนั้น
ตอนนี้ robot
คนที่ ไม่ใส่ถุงมือไม่สามารถจับได้นะคะ
เริ่มเข้า มาเข้าแถวเลยค่ะ เพราะเราจะแยกขึ้นห้องเรียนกับห้องวิทยาศาสตร์นะคะเดี๋ยวครูจะตรวจเป็นป .6 ตัดแถวเท่ากันลูก
โอเค งั้นเรามา หลังจากนั้นเราก็เทใส่
เราได้ไปด้วยกันนี่แหละ แค่คุณครูแบ่งให้จำนวนมันเท่ากัน เพราะว่าเราจะต้องขึ้นไปชั้น
หนึ่งสองสาม ทำไมสูง
Science Show เสร็จหรือยังคุณครูจะปล่อยเด็กเข้าฐานแล้วนะคะ
อาจารย์ทดลอง ไม่
Science Show เข้าแถวเลย
อ่า
หนู
อันนี้ผิดพลาดเหรอ
เอานับแถว11คนลูกนับแถว11คนอ่ะใครเกิน11มาต่อแถวใหม่เลยอ่ะน้องป.6 อ่ะป.6 เรานั่งลงซิตรงไหนมีน้ำนั่งยองๆแล้วกัน
รับอะไรดีครับ ชานมไหม
ก็ครูพอก็ติดต่อกับข้างบนนะคะถ้าข้างบนเสร็จแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลุ่มน้ำ
เปลี่ยนเกียบอยู่แล้ว
มันมีอีกฐานหนึ่งด้วยนะ
นะคะ หาแลกน้ำได้ที่โรงอาหารหรือห้องอาหารของ
ฐานสามอะ อันนี้เป็นอีกฐานหนึ่ง อุ้ยมายากลปะน่ะ
น้ำจิ้มน้ำสาม ไปถามไปดู
ถามใคร
ถามว่าฐานอะไร
แหมแย่งกันเลย อุตส่าห์จะได้ยินเสียง
นี่เราตอบได้เราไม่ตอบ
ก็ขอขอบคุณทุกๆโรงเรียนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะคะที่สนับสนุนแล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกโรงเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนของเรานะคะ
เรากักอ่ะ ดูยาสีฟันผมด้วยผมรู้
เฮ้ย
ก็ดูทำได้
นี่ก็คือเป็นกลุ่มฐาน robot นะคะ ที่เป็นทาง WJ มา support เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันอยู่
เมื่อกี้ไปไหนมาน้องแพลวได้ข่าวว่าพาทุกคนไปดูว่ากิจกรรมภายในโรงเรียนมีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ พาไปทัวร์
อ๋อ ซึ่งก็น่าจะ อย่างที่เห็นเนาะก็มี robot มีอันนู้นเป็นอะไรนะเป็น
Science Show เป็นการทดลอง
วิทยาศาสตร์ พอดีไม่ได้ไปครับผมเก็บของอยู่งานจบแล้วไง
เธอก็เก็บเนี่ย
ก็บรรยากาศก็อย่างที่เห็นสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ด้วยสำหรับเด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้เนาะโรงเรียนเซนต์จอห์นท่าบม
ใช่
ซึ่งปีหน้าเราก็น่าจะต้อง
ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีให้ติดตามทุกปีนะ
มาอีก ใช่ในส่วนของงานของทางโรงเรียนนะเนาะ
ใช่
แล้วงานเราล่ะ WJ ของเรามีอะไร นำเสนอน่าสนใจขายของได้แล้ว
ขายดิ
ให้ไป insert ไป insert
เดี๋ยวไปชมดีกว่า
ARC 3531 Fanless PC Size Compact ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าแถมมีขนาดเล็กกว่าเคสขนาด ATX พลังการประมวลผลที่เทียบเคียงได้กับคอมตั้งโต๊ะ ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Intel Core i9 และแรมแบบ Dual Channel DDR4 ได้สูงสุดถึง 64 GB เข้ากันได้กับ Vega 8 AI Module และมาพร้อมด้วย USB 3.0 ถึง 8 พอร์ต และรองรับ GPIO และพอร์ต LAN อีก 2 ช่อง สามารถเชื่อมต่อได้ถึง 24 อุปกรณ์ ใช้งานได้ในอุณหภูมิ -20 ถึง 60 องศาเซลเซียส มาตรฐาน IP40 กันฝุ่นได้สบาย มีระบบป้องกันการสั่นสะเทือน ใช้ไฟแค่ 9-36 โวลต์เท่านั้น มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ Wise Device On สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ WJ Machine Vision
เห็นไหมเราบอกแล้ว WJ ของเรามีอะไรน่าสนใจ อีกเยอะเดี๋ยวเราทยอย
ใช่
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยว นี่กำลังเก็บของกันอยู่แล้วบรรยากาศตอนนี้กำลังเก็บของกัน
เก็บของ
ใช่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย จะได้ไม่พลาด ทุกคอนเทนต์เนื้อหาดีๆจากเราสำหรับวันนี้บ๊ายบายเก็บของต่อ
เจอกันปีหน้าเลย